สวัสดีครับ อี พี นี้มาคุยกันในเรื่อง สิบ เหตุผลที่ว่าทำไมคนไม่ดีจึงไม่ชอบคนดีนะครับ การเป็นคนดีไม่ได้รับประกันว่าทุกคนจะชอบคุณเสมอไปนะครับ คุณอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมแค่เราทำสิ่งที่ถูกต้องมันถึงกลายมาเป็นเป้าหมายของความเกลียดชังไปเสียได้ ความจริงก็คือถ้าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดี เขาอาจจะไม่ชอบคุณ เพียงเพราะว่าคุณสะท้อนในสิ่งที่เขาไม่อยากจะเห็นหรือว่าไม่อยากจะเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สิบ เหตุผลที่คนไม่ดีไม่ชอบคนดี ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจและรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาต่างหากนะครับ ข้อหนึ่ง คนดีเปิดโปงพฤติกรรมที่แย่หรือว่าเลวร้ายโดยไม่ต้องเอ่ยปากกล่าวหานะครับ การกระทำของคนดีนั้นแสดงออกมาผ่านชีวิตประจำวัน โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่เสียดแทง ไม่ต้องตะโกนด่าว่าหรือว่าประจาน ไม่ต้องชี้นิ้วบงการ ขู่เข็น หรือว่าออกคำสั่งใดๆ เพียงแค่เขามีอยู่ในฐานะคนคนหนึ่ง ใช้ชีวิตไปตามที่เขาเป็นไปตามธรรมดาธรรมดาอย่างเรียบง่าย และไม่ยอมให้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนไม่ดีมาครอบงำหรือว่ามีอิทธิพลเหนือพวกเขาแบบเงียบๆนะครับ ความดีนั้นมักจะเงียบแต่ว่าทรงพลังอย่างน่าทึ่ง ความดีไม่ต้องตะโกนให้ใครรู้ ความดีจะอยู่แค่ตรงนั้น และคนดีก็อยู่แค่อย่างธรรมดา แต่ก็นั่นแหละทำให้ใครบางคนที่เป็นคนไม่ดีรู้สึกไม่สบายใจอย่างที่ไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองได้ การมีอยู่ของคนดีเหมือนแสงไฟที่ส่องสว่างขึ้นมาในห้องที่มืดอยู่ แสงไฟไม่ได้ทำให้ใครเจ็บปวดโดยตรง แต่ว่ามันทำให้ความมืดไม่มีที่ซ่อนตัว ดวงตาที่มืดบอดจะรู้สึกพร่ามัว และคนไม่ดีที่เหมือนซ่อนตัวอยู่ในความมืดจะรู้สึกว่าแสงนั้นคือศัตรู ข้อสอง คนดีทำให้ข้ออ้างที่คนไม่ดีชอบใช้ฟังไม่ขึ้น คำพูดไร้น้ำหนักและก็การกระทำไร้ความหมาย เมื่อใครสักคนทำสิ่งที่ถูกต้องซื่อสัตย์จริงใจ ทั้งที่เขามีโอกาสเหมือนกันที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเอาเปรียบที่จะเบียดบังหรือว่าหาประโยชน์ใส่ตัว มันทำให้ข้ออ้างของคนไม่ดีนั้นไร้น้ำหนักหรือว่าฟังไม่ขึ้น เพราะหากว่ามีใครบางคนสามารถที่จะซื่อสัตย์สามารถที่จะเป็นคนเปิดเผยเป็นคนจริงใจ หรือว่าทำอะไรดีๆได้ในสถานการณ์เดียวกัน มันก็แสดงว่าคนที่เลือกทำไม่ดีไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกจึงต้องไปเป็นคนไม่ดีอย่างที่พวกเขาชอบกล่าวอ้างแต่พวกเขาเป็นคนไม่ดีเพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะไม่ดีเองต่างหาก ยิ่งมีคนดีอยู่รอบตัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากที่คนไม่ดีจะหลอกตัวเองและก็หลอกคนอื่นได้นะครับ ข้อสาม คนดีทำให้คนไม่ดีควบคุมหรือว่าบงการคนอื่นได้ยากขึ้น คนที่มีนิสัยไม่ดีมักจะชอบบังคับหรือว่าชอบบงการคนอื่นชอบควบคุมคนอื่น พวกเขาชอบเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ด้วยการทำให้คนอื่นกลัวทำให้คนอื่นเงียบหรือว่ายอมจำนนทำตามนะครับ แต่ว่าคนไม่ดีไม่ใช่คนที่ยอมทำตามหรือว่าตกเป็นเบี้ยล่างแบบไร้เหตุผล คนดีอาจจะไม่ตะโกนใส่หน้าคนไม่ดีกลับไป หรือว่าคนดีอาจจะไม่ใช่คนที่มีอำนาจเสียงดังหรือว่าต่อสู้ด้วยอำนาจภายนอก แต่ว่าคนดีจะไม่ยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม และนั่นทำให้คนไม่ดีรู้แก่ใจว่าคนดีเป็นคนประเภทที่ควบคุมหรือว่าบงการไม่ได้ จึงไม่แปลกเลยที่คนไม่ดีจะรู้สึกขัดใจหงุดหงิด หรือแม้กระทั่งเกลียดคนดี ไม่ใช่เพราะว่าคนดีมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าแค่เพราะว่าคนดีนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ และนั่นทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดี พวกเขารู้สึกเล็กลง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกคนไม่ดีไม่เคยยอมรับได้นะครับ ข้อสี่ คนดีเปลี่ยนมาตรฐานของสิ่งที่ยอมรับได้ให้สูงขึ้น แล้วก็ถูกต้องขึ้น ในสังคมที่บางคนเคยชินกับการหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือว่าไม่ใส่ใจหลักจริยธรรม หรือว่าไม่มีจรรยาบรรณ การที่มีคนดีอยู่ใกล้ๆ ก็เหมือนกับเป็นการขีดเส้นใหม่ให้ชัดเจนขึ้นว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ และคนไม่ดีจะรู้สึกทุรนทุรายกับสิ่งนี้มาก ทั้งที่คนดีไม่ได้ไปตัดสินใคร พวกเขาไม่ได้ไปชี้นิ้วด่าประณามใคร หรือว่าประกาศความไม่ดีของใคร คนดีเพียงแค่ทำการยืนหยัดอยู่ในหลักการของตัวเอง เท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเขย่ามาตรฐานของคนรอบข้าง เหมือนกับการเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่นั่งหลังงอและก็ดูหมดแรง และมีใครบางคนเดินเข้ามาอย่างตัวตรงและองอาจเต็มไปด้วยพลังเข้ามา จู่ๆคนที่เคยนั่งตัวงอปล่อยให้ดูเหมือนหมดเรี่ยวแรง ก็จะเริ่มรู้สึกแปลกในใจ บางคนก็จะรู้สึกเขินอายขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และจากนั้นก็จะมีบางคนที่กล่าวโทษคนที่เดินตัวตรงเปี่ยมพลังคนนั้นว่าทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดี นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่คนไม่ดีไม่ชอบคนดี ข้อห้า คนดีเตือนให้คนไม่ดีรู้สึกผิดโดยไม่ต้องพูดออกมา บางครั้งความรู้สึกผิดไม่จำเป็นต้องมีใครมากล่าวหา แค่เห็นใครบางคนทำสิ่งที่ควรทำด้วยความตั้งใจจริง และความรู้สึกผิดที่ผุดขึ้นมาเองเมื่อได้เห็นใครทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นความรู้สึกผิดที่มีพลังมากๆ ยิ่งกว่าการตักเตือนตรงๆด้วยคำพูดเสียอีกนะครับ และคนที่ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความผิดในใจของตัวเองนั้นก็มักจะปัดความรู้สึกผิดในใจของตัวเองออกไปด้วยการไปโจมตีคนดีแทนนะครับ เพราะการมองเห็นความดีของคนอื่นขึ้นมาเอง หรือว่าการรู้สึกผิดในใจของคนไม่ดีนั้น คือการย้ำเตือนตัวเองอย่างเจ็บแสบที่พวกเขารู้สึกว่าฉันยังไม่ได้เป็นแบบเขา หรือว่าฉันทำดีแบบเขาไม่ได้ คล้ายๆกับคนที่ยังไม่ยอมเลิกสูบบุหรี่ แล้วเห็นใครสักคนดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเคร่งครัด และเห็นเขาดูดี แข็งแรงและก็เป็นที่ชื่นชมจากคนอื่น มันทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองนั้นถูกตำหนิ ทั้งๆที่อีกฝ่ายยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับ ข้อหก คนดีมักจะทำให้เห็นว่าความดีไม่จำเป็นต้องอ่อนแอ คนหลายคนมีภาพจำติดมาว่าความดีคือความอ่อนโยนไปทุกอย่าง บางคนถึงกับดูหมิ่นว่าความดีคือความอ่อนแอเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ยังมีคนดีที่กล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปฏิเสธความยุติธรรมอย่างไม่หวั่นไหว สิ่งนี้ไปสั่นคลอนความเชื่อของคนบางคนที่เคยใช้ความแข็งกร้าวในการควบคุมบงการคนอื่น หรือว่าใช้เอาตัวรอดในสังคมที่ตัวเองอยู่นะครับ เมื่อเจอคนที่สามารถเป็นคนดีได้โดยที่ไม่ต้องอ่อนแอหรือว่ายอมแพ้ใครอย่างไม่ถูกต้อง มันก็ทำให้ภาพลวงตาเดิมๆหรือว่าเหตุผลแบบข้างๆคูๆที่เข้าข้างตัวเอง ที่เขาเคยใช้ในการปกป้องตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเป็นคนไม่ดีได้ตลอดมานั้นเริ่มแตกสลาย และนั่นทำให้พวกเขาหงุดหงิดและเป็นที่มาของการไม่ชอบหรือว่าเกลียดคนดีขึ้นมาในที่สุดนะครับ ข้อ เจ็ด คนดีเตือนผู้คนเตือนโลกนี้ว่าทุกคนมีทางเลือก เมื่อเห็นใครสักคนเลือกทำในสิ่งที่ดีทั้งที่มีโอกาสที่จะเลือกหาข้ออ้างที่จะทำไม่ดีได้ มันก็จะกลายเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าใครๆก็สามารถที่จะเลือกเป็นคนดีได้ คนไม่ดีที่เคยบอกตัวเองว่าฉันไม่มีทางเลือกหรือว่าสังคมบังคับฉันหรือว่าพ่อแม่เลี้ยงฉันมาไม่ดีหรือว่าฉันโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ฉันเป็นคนไม่ดี คนไม่ดีจะรู้สึกท้าทายเพราะว่าความดีของคนอื่นทำให้ข้ออ้างนั้นพังทลายพวกเขาจึงพาลเกลียดคนดีไปด้วย เหมือนกับคนที่เดินทางลัดเพราะคิดว่าทางตรงนั้นมันยากแล้วจู่ๆก็มีคนเดินมาทางทางตรงนั้นด้วยรอยยิ้มแล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ ภาพนั้นจะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ใช่เพราะความจำเป็นจริงๆแต่เพราะเขาเลือกทำมันเองต่างหากคนไม่ดีจะรู้สึกเหมือนถูกรู้ทันถูกจับได้และพวกเขาจะโทษคนดีอยู่ลึกๆจึงทำให้พวกเขาไม่ชอบคนดี ข้อ แปด คนดีทำให้ความสำเร็จแบบใช้สูตรโกงหรือว่าใช้ทางลัดนั้นดูน่าอาย คนบางคนเชื่อว่าชีวิตต้องแข่งขันให้ชนะต้องเร็วโดยไม่สนใจวิธีการต้องเอาตัวรอดไม่ว่าจะโดยวิธีใด แต่เมื่อพวกเขาเห็นคนดีที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่าไม่ทำร้ายไม่เอาเปรียบใครมันทำให้เส้นทางของเขาดูขาดเกียรติไปในทันทีพวกเขามีแต่ความสำเร็จแบบแห้งแล้งที่ไม่สามารถที่จะเอามาอวดอ้างใครได้เพราะว่าผู้คนจะเห็นและก็ให้ค่ากับความสำเร็จแบบคนดีมากกว่า ความสำเร็จที่ได้มาด้วยวิธีลัดอาจจะรวดเร็วจากเริ่มต้นสู่ปลายทางได้ในชั่วข้ามคืนแต่ว่าเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จที่ได้มาจากความซื่อสัตย์มันก็จะดูเล็กลงมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่มีแต่ราคาแต่ไม่มีค่าโดยอัตโนมัติ ที่คนไม่ดีล้วนแต่รู้ด้วยหัวใจของพวกเขาเองแม้ภายนอกเขาจะดูภาคภูมิใจมากเพียงใดก็ตามนะครับ คนที่ใช้ทางลัดที่ผิดและใช้สูตรโกงจึงไม่ชอบเห็นใครที่เดินทางตรงแล้วไปถึงเป้าหมายเหมือนกันกับพวกเขา เพราะนั่นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นไม่เก่งจริงตัวเองเป็นได้แค่คนที่เดินลัดสนามเอาเปรียบคนอื่นเก่งเท่านั้นเอง ข้อ เก้า คนดีไม่เล่นเกมเดียวกับคนไม่ดี ในโลกที่เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบ บางคนเรียนรู้ที่จะเล่นเกมเพื่อที่จะเอาชนะคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเกมของอำนาจเกมการเมืองในที่ทำงานหรือว่าการควบคุมบงการคนอื่นนะครับแต่ว่าคนดีจะไม่เล่นเกมนั้นเลยพวกเขาจะเลือกเดินแบบตรงไปตรงมาแม้บางครั้งจะดูช้าหรือว่าเสียเปรียบในสายตาคนอื่นแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาที่มักจะหนักแน่นและรู้จักตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนที่ติดอยู่ในการเล่นเกมนั้นรู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าคนดีจะไม่พ่ายแพ้ในเกมที่พวกคนไม่ดีเล่นอยู่แต่ว่าคนดีจะไม่เข้าร่วมในเกมที่เขาไม่ให้ค่ามันตั้งแต่แรกแล้วนะครับ คนที่ชินกับการเอาชนะด้วยเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าแผนการร้ายจะรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าโดยคนที่ไม่สนใจเล่นเกมเลยและนั่นทำให้พวกเขารู้สึกไม่ชอบคนดีอย่างไม่รู้ตัวนะครับ ข้อ สิบ คนดีเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณค่าสำคัญกว่าภาพลักษณ์ คนไม่ดีจำนวนมากทุ่มเทเพื่อสร้างภาพให้ดูดีในสายตาของคนอื่น แต่ว่าคนดีนั้นแตกต่างออกไป พวกเขาจะเป็นคนดีจริงๆ แม้จะไม่มีใครเห็นเลย คนดีไม่จำเป็นต้องทำดีเฉพาะต่อหน้าผู้คน ความดีที่พวกเขาทำก็ขึ้นอยู่กับว่ามันดีหรือไม่ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่ามีคนเห็นหรือไม่ พวกเขาทำดีได้แม้จะมีตัวเองนั้นเห็นหรือว่ารู้อยู่คนเดียว ถ้าสิ่งนั้นมันดีด้วยตัวของมันเอง พวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่เลือกทำเพราะว่ารู้ว่าสิ่งนั้นถูกต้องเท่านั้นเอง และเมื่อคนที่พยายามที่จะสร้างภาพต้องเผชิญหน้ากับใครบางคนที่ดีจริง พวกเขาก็จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในภาพที่ตัวเองพยายามสร้างขึ้น เหมือนกับคนที่ใส่นาฬิกาแบรนด์หรูเพื่อที่จะอวดคนอื่น แต่ต้องมาเจอคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องโชว์อะไรเลย คนดีทำให้คนอื่นเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันใช้เวลามากเกินไปในการทำตัวให้ดูดีหรือเปล่า โดยลืมไปว่าควรจะเป็นคนดีจริงๆซะก่อน และนั่นทำให้พวกเขาผ่านอึดอัดขัดใจและรู้สึกไม่ชอบคนดีไปโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเคยรู้สึกว่ามีใครบางคนไม่ชอบคุณ เพียงเพราะคุณเลือกที่จะเป็นคนดี ก็อย่าเก็บมาใส่ใจมากนักนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สะท้อนอะไรถึงตัวคุณเลย แต่มันสะท้อนถึงตัวเขาเองต่างหาก และคำถามที่อยากจะฝากกับคุณไว้ก็คือ คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่แค่ทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่กลับทำให้บางคนไม่ชอบคุณหรือไม่ บางครั้งการเลือกเป็นคนดีอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าที่คิด แต่ว่าในระยะยาว คุณจะภูมิใจในสิ่งที่คุณยืนหยัด แม้จะไม่มีใครปรบมือให้คุณอยู่ในตอนนั้น แต่ว่าในใจของคุณจะรู้ว่าคุณเลือกถูกแล้ว
นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือรับบทความหรือว่าสคริปต์เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะแจ้งขอบทความไปอ่านได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกเว้น อี พี ที่เป็น Ebook หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยแจ้งหมายเลข อี พี ที่ต้องการไปได้ที่ Line at unlimited mindset โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ที่ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ หรือไม่ก็วิธีที่สอง สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านบทความหรือสคริปต์เนื้อหาในช่องนี้ให้ครบทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ปัจจุบัน แล้วก็ชมคลิปพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โดยสมัครได้ที่เมนูหน้าแรกของช่องเลยนะครับ หรือว่าวิธีที่สาม สามารถที่จะซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองผลงานแปลของแอดมินช่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ได้ ด้วยการซื้อหนังสือผลงานของแอดมินนะครับดูลิงก์ซื้อหนังสือได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางไลน์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็วิธีที่สี่ สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายรายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ Ebook ที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ ในราคาปีละ แปดร้อย บาทนะครับ จะได้อ่านบทความรวมถึง Ebook ของทุก อี พี ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมาเลยนะครับ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ที่จะทำคลิปและทำ Ebook ต่อไปข้างหน้าอีกเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็มนับจากวันที่สมัครนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ Line at unlimited mindset นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ